เขียวหวานชาแนลมีใจบันเทิงเพิ่มเติมความสุข เชิญรับชมวิดีโอใหม่ๆได้แล้วค่ะ
ทุกคนวันนี้เดี๋ยวเราจะมาทำไก่ต้มน้ำปลานะคะ เอาเป็นปีกช่วงปีกนั้นออกมาต้มน้ำปลาเฮ็ดเองเด้แต่ว่าตุ๋นไว้ประมาณ 30 นาทีแล้วนะคะน่าจะเปื่อยแล้วเดี๋ยวไปเบิ่งกัน เลย ร้อน
อ๋อ
นี่
ป๊าด
ได้กินแล้ว เดี๋ยวตักใส่จาน
สีน่ากินมาก
เปื่อยแล้ว นี่ น้ำราด คลุกกับข้าวจักหน่อย อุ้ยดีมาก น่ากินมาก ที่ต้องใส่หน้ากากไม่ใช่อะไรนะคะ เขามาทำบ้านนะทุกคน เขามาเฮ็ดเฮียนบัดนี้ทาสี เฮียนนั่นแก่นฝ้านิดนึงเพราะว่าสีมันอันนี้ เล็บเหม็นอ่ะพอได้สดน้ำนะคะ นี่ น่ากินมาก โอ้ ไก่ต้มน้ำปลาค่ะ เดี๋ยวไปกินกันเลย อร่อยไหม
อร่อย
ไหน
เล่นปีกมันอยู่ปีกน้อย